สกลเลยเหรอ
โอ้โหคุณย่า
ไปได้กี่วันแล้ว
ฮะ เราไปธุระ
ไปซื้อ
ไปธุระไปโอนเงินนั่นแหละเพราะว่าเจ้าฟัง
โอ้ที่เจอกันน่ะเห
หนึ่งสอง
อยู่เออ
รอ
แล้วค่อยก็เลยไป
สามสี่ห้าหก
ได้หกใบนะคะ
แล้วพอดีค่อยก็ไปเห็น
เออ สวัสดีค่ะอ่าให้ให้
โอ้ยไอก่อน
ก็เลย
ดูหน่อยให้ดูหน่อย
หกใบนะคะ โอ้ยยายลองจนสำลักเลยนะคะตอนนี้
สำรักนะคะ
สำลัก เฮ้ยยานิง
อีสานย่านิงนะคะ
จัดให้ยายแน่เด้อ
เออ
จัดให้ยายแน่เด้อ
จัดให้ยายนี่นะคะ
เจ้าว่าให้คอยเจ้าจัดให้คอยเรื่องอย่างเจ้ารู้เด้อ
เออ เออ
เออเจ้ารู้นะ
ย่าหนิง
โอ้ยนี่คุณหน่อยเจ้าคะ
หมื่นสองใช่ไหม
ศูนย์สอง
คุณหน่อย
ที่มันบอกว่าเอ๊ะอะไรนะ
ไม่ต้องกลับเลย
ไอแม่เห็นไหมน่ะ
พอมันซื้อสองศูนย์เด้อเธอสองศูนย์โอ้
โอ้โห
โอ
ย
ยานิงรู้จักผมไหม
ย่าหนิงถือให้หน่อย
้ย
ใบเลยนะครับ
รู้จักผมไหม
แน่
ไม่รู้จัก
รู้จัก รู้จัก
ไม่ต้องไม่รู้จัก
ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะให้ตบคนละทีเอ้ามาฝันไปหรือเปล่าแต่นี่มันเป็น
เออ โอ้โ
แต่นี่มันเป็นเรื่องจริง
ย่านิงเข้ารางวัลที่หนึ่งในย่านิงต้องไปไปหนีไปแล้ว
สีมหาโพ ธิ์
หนีหนีไปแอบแล้ว
ไปสีมหาโพธิ์
มันเดี๋ยวคนจะมา
ถ้าแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ส่องหน่อยให้ส่อง
ถ้าเป็นยายซอเราต้องเจอที่กัน
โอ้โหศูนย์สองนะ
เจอกันที่เขาวง
โอ้จะไปมื้อนั่นบ่เจ้าว่าไปเมืองหันบ่
ไม่ไปเมื่อเช้านี่เจอแม่พีอยู่
เออ
พอดีซื้อไอ้
ก็นั่นแหละเจ้าว่าเจ้าเจ้าจะไปกดเงินนะ
ใช
ย่าเป็นคนถือนะคะอ่าส่องหน่อยนะคะ
่ค่อยว่าจะไป
นี่นะคะย่า
เอามัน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 ให้
โอ
นี่นะคะ
ป้า
้
ย่าได้หกใบนะคะ
ใส่ถูกบ้างเด้อ
โอ
ดีใจกับย่าหนิงป้า
ย่าคนสวย้นะคะ
ย่า
ซอ
ได้หกใบค่ะ
นิง
หมื่นสอง
ไม่ต้องร้องไห้
ข้าเราพูดเองเนี่ยพูดยังไม่ทหารการมาหวยออกแล้ว
ใบนะครับ
นะย่าหนิงถูก
ใจ
ไม่เป็นไรป้าซอ
หกใบเหรอ ได้มาจากไหนย่าหนิง
อ่า
เอกชนด้วยเด้อ
กับแก่ตัวนั้นนะเสร็จ
เอกชนก็ได้ด้วย
อ่าเอกชนก็ได้เด้อ
เขาบอกว่ายัง
เท่าไหร่
อ่
ได้กี่บาท
ได้ทั้งรัฐบาลได้ทั้งเอกชนย่าหนิง
ห้าบ่
ค่
แล้วได้มาจากไหน
เอกชนด้วยนะ
ะ
สำหรับใครที่รับชม
มีการซุบซิบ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 
เออ
ได้มาจากไหนบอกบอกที่มา
ฮะ
ได้มาจากไหนครับ
เลขเด็ดมาจากไหน
ที่มาไม่บอกอันนั้นความลับ
ที่มา
ได้มาจาก
บอกได้
แต่ว่า
เมื่อคืนนี้ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าต้นพญาแย้บอกว่าหวยจอกเลขล่าง
อ่า
โอ้
ศูนย์สอง
เออ
เออ
ฝันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอ
ไหนบอกว่าจะ
อ แม่นจริงๆ จน
แต่เขาแม่นไม่แม่นเขาซื้อ
บอก
ฝันเป็น
ตรงเลย
บอก
ตัวเลข
เห็นไหมล่ะ
ให้เพื่อนเพื่อนบ้านอยู่
เลยนะครับ
เพื่อนเพื่อนบ้านก็
อ่า
แต่เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วแต่
บอกให้เขาลูกกำป้ากำเออเล่าเรื่องเล่าให้เขาฟัง
เออ
ก็ถามบอกให้เขาฟังทุกคนนั่นแหละเขาเขาไม่เขาไม่ซื้อหรอกเราไม่ใช่ก็เขาก็ไม่เชื่อเนาะ
อืม
แต่แต่ว่าเราน่ะ หลวงปู่แสงในโทรทัศน์ช่องแปดน่ะเปิดเมื่อเช้านี้น่ะ
บุญ บุญบุญไม่ให้ก็ไม่ได้เนาะ
มันมันมีแค่นี้ถ้ามันมี
แต่หาซื้อไม่ได้
หลวงปู่แสงให้แท้ๆเนาะ
มากกว่านี้เราก็จะเอาหมดนี่เราเหมาหมดเลยนะนี่
ปู่แสงให้น่ะ
ไม่มีปัญญา
สกลนครเราไปเมื่อเช้า
เออเมื่อเช้าดู
เอา
นี้เห็นแค่นี้เราเหมาเอาหมดเลย
โทรทัศน์ช่องแปดเมื่อเช้าอ่ะ
ถ้ามันมีเยอะกว่านี้เราก็จะเอาหมด อืม
ชูนโช พอได้ยินเจ้าว่าน้ำคอยอยู่คำคอยไปมื้อเช้านี่
ปากคำใสปากคำใสเราได้ไหม
เอ
คำใส
คอยไปบ้าน
อ
ยานิง
กกตูมมื้อเช้า
นี่นี่
เออ
นี้คอยไปเอา
เออ
ยานิง
เสื้อให้เขา
หมื่นสองแล้วก็เอก
ไหนบอกว่าจะบอกผมไง ตอนนี้จำได้ไหมล่ะ
แล้วหัวเล็ก
โอ้ยบอกกันไม่ซื้อก็
เอ
ไหน
เท่านั้น
อ
จำได้ไหมล่ะ
แหละ
ลืมเลยลืมเ
แล้วก็
ได้ยินบ่ยานิง
ลย
บอกว่าชาเมื่อวาน
ฮะ
บอกก็ไม่ซื้อก็เท่านั้น
ที่แบบ
เนาะใช
แหละ
บอกผมซื้อ
่
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
จริง
มาซื้อมาซื้ออะไรศูนย์สาม
ขนาด ขนาดยานิงบอกค่อยยังบ่ซื้อเลย
หนึ่งศูนย์
เนาะก็ยังบอกเมื่อเช้านี้บอกไปลองด้วย
ไม่ได้เกี่ยว อ่า
เพราะว่าบุญเราไม่มีเนาะ
มันขึ้นอยู่ถ้าบอกเห็นไหมเพื่องนะเขาเอามาให้ศูนย์ชงเนี่ยป้าชอนี่ดวงพ่อแจงให้
อืม
คือบ่ชื่อชะ
เนาะดวงไม่มี
ยายเฟื่องนะบอกเขาเมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยบอกเมื่อเช้า
แน่ มันเป็นกับที่ดวงไม่ได้
เออ
แต่ยายเฟื่องน่ะขัดลาบ
เกี่ยว ฮะ
ขาดลาบ
เขาบอกว่าพอแล้วซื้อลอตเตอรี่ก็พอแล้ว
ขันละมีการบอกขันลาบ
ลาบ
ก็ได้ลอตเตอรี่เอ้ายายก็ได้ลอตเตอรี่ได้ไหมกี่ใบ
ไม่เอาข้าวเหนียวไปนำล่ะ
<laughs> จะได้กินบ่
เมื่อเมื่อ เมื่อ
จะได้กินไง
เมื่อเช้านี่บอกเขานะเรานะซื้อนะงวดก่อนนะฝากแมงทับพลูซอ
นี่นะฮะหลายใบเลยนะหกใบขอสักใบเลย
ตุ๊กแกไปแล้วป๊อกแปดป๊อกแปด ก็เลยไปเอากับตุ๊กแกนน
รู้สึกป้าชอนี่
<laughs> โอ้ยิ้มเลย
ซีเรียสจังเลยเว้ยวันนี้
ก็บอกว่าศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองน่ะดูโทรทัศน์เมื่อเช้าแต่จะซื้ออยู่แต่มันไม่มีที่ซื้อ
อืม อื
เดินมาเข้ามาในบ้านแล้วก็สองรอบมานี่ก็สองรอบก็เราก็ไม่กล้าพูดกลัวเขาจะว่าให้
ม อืม แล้วคืนนี้กับแกตัวนั้นจะเสร็จไหม
ผัดเอาไหมยาย
พัด
ผัดเผ็ด
หาเรื่อง
ได้ยินไหม
หาเรื่องอ่ะให้คลิป
กับแก้ค่อยบัด
ให้คลิปเหลืองว่ะ
ห้องว่า อ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้เดี๋ยวให้
เออ
ให้ยานิงจัดให้ยายแล้วเย็นนี่
หนึ่งสอง
วันนี้ย่านนี้มีราศีนะฮะ
ของเราอ่ะ
เอ๊ะยานิง
ศูนย์
ป๊อกแปดป๊อกแปดอยู่นั่นแหละ
สามสองรอบ
อืม
เออ
อ้าว
ไม่ได้ดู
อันนั้นอันนั้นต่อให้ต่อหรือเปล่า
ของ
ป้า
โอ
ของ
ป้านั่งล่า
ได้ได
้บ่แม่
เออต่อให้ด้วย
้
นเอาช่อยค่อยไปแขนมันถูกบ่
<laughs>
ไปเลยมาเด้อมาเด้อ
เออ
ไปไปรำไปรำยาย
โอ้โหสุดยอด
มีแต่
จ๋า
ถ้าแม่นมี
คนดวงดีเนาะนั่งอย่างนี้เนาะ
สำหรับคนดวงไม่ดีไปรำก่อนนะ
จะลำเด้อไปแต่งอ่ะสีสีเหลือง
ถูกเลขถูก
เออ
มือแรง
หวยถูกเบอร์
เออโทรไปแต่งเลย
เขาถูกกันทั้งนั้นแถวนี้น่ะ
อืม
ยาหนิงจ้างค่อยลำน้อยยาหนิง
ยกเว้นนายซอคนเดียว
โอ
ยังยัง้มาถึง
เขา
ยยัง
แสนชับ
ถูกกันหมดยกเว้นยายซอคนเดียว
เออยังไม่ถึงแสนยังไม่ถึงสามหมื่นซับก่อน
อืม
อ้าวลำถูกหวยนั่นเด
เอ้้ยถูกหวยนี่ไม่ได้นี่หรอกถูกน้อยเดียวเนาะแค่หมื่นเดียว
โอ้ถูกน้อยเดียวแค่หมื่นเดียวอืม
โอ้ย
หมื่น
หมื่น
หมื่นเดียวก็
เดียว
สองหมื่นสอง
ดีใจแล้ว
หมื่นสอง
โอ้ยกับเนาะ
ได้ทุน
หมื่นกว่าแล้ว
มันได้ทุนเนาะ
อ๋อได้
แหละหมื่น
หมด
ทุน
ห้าหมื่นแปด
มาเท่าไหร่แล้วเนาะ
อ่าใช่
พรุ่งนี้ก็ซื้อของใส่บาตรแค่นั้นก็พอ
ใช่หมดเท่าไหร่แล้ว
อืม อืม
ครับ
อะไรทุนคืน
เพลงอะไรย่า
ได้ทุนคืน ไปแต่งตัวก่อนนะไปแต่งตัวรอก่อน
ก็ นี่นะครับก็ดีใจกับ
โอ้ยยังเพราะ
ยังเนาะ
ย่าหนิง
ของตุ
ห้าโมง
ด้วยนะฮะเอฟซีนะครับ
มตามห้าโมงนู้นไม่ต้องแต่งตัวรอดอก
เออห้าโมงใช่
หกใบนะครับหมื่นสองนะครับนี่นะฮะ
นี่เขารำให้ใครนี่ มายายรำให้ใคร
ถ้าย่าหนิงบอก
ลำให้นาทีถูกยี่สิบ
ทีแรกผมก็จะซื้อด้วยนะ
ยี่สิบใบ
เอฟ ซี อันนี้
อ๋อ
ไม่ได้ บอกผมนะฮะ
จุดอยู่นี่ไง
อ๋อ อืมเขาเอากี่คน
กำลังจะลำนะเอฟ
เก้า
ซี นะ
อืม
ก็ยินดีกับย่าหนิง
ก็ไม่เป็นไรเจ้าถูกเลยไม่ต้องไปซีเรียส
เออเนาะไม่ต้องซีเรียสเขาไม่รำก็ไม่
ให้ลำอยู่แต่ว่าเขามันครบคน
ซีเรียส อืม
เราก็ลำของตุ้มตามอันมามาแล้วนะตามหลังนั่นน่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเบิ้งยังวะ <laughs> ยังไม่ทันไปฮะ ยังมาถึงห้านาที ห้านาทีกว่าขอลง ขอลงไลฟ์แค่นี้ไหมวะ ขอลงคลิปแค่นี้ห้านาทีก็ได้เนาะ
ต่อนู่นต่อนู่น
โอ้ยไม่มีใครกดให้คอยเลย
เออก็ไปกดให้ไปเออ
เจ้าก็ไปถ่ายเลย
เออ ก็กระถ่ายไปกด
ไหนโทรศัพท์นี่บอก
ดี นาที อันนี้ของของยายนี่หกแล้ว เดี๋ยวพอแปดแล้วเจ้าจะตบให้นี่
อ่าโอเค
เอาครึ่งชั่วโมงเลยอย่างเลยลอง <laughs> ลงพรีเมียร์ไง
ลืมปิดคลิปให้ด้วยแปดนาที
เอาไปครึ่งชั่วโมงไปเลย
สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตัวนี้วัน รางวัลใหญ่ นางรำเก้าท่านนะครับ มาในชุดสีเขียวเหนียวซับนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ่ ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ
Stop เหรอ สิบนาที
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง
สิบนาที
ขอให้